สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ถึงเรื่องของบักพริก ว่าเฮ็ดแบบใดบักพริกถึงติดหมากดกนะครับเด้อ สำคัญที่สุดนี่ก็คือปุ๋ยทางดินครับพี่น้อง ปุ๋ยทางดินเราต้องใส่นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่สิติดหมาก สิให้ดอก และติดดอกติดหมากนี่แหละครับ ให้พี่น้องใส่สูตรตัวหลังสูงเด้อครับเด้อ ของผมนี่ก็ 13 13 21 นะครับ ใส่ให้เพิ่น สูตรตัวนี้สิบำรุงหมากนะครับ บำรุงหน่วย ให้หน่วยใหญ่สมบูรณ์ มีน้ำหนักนะครับ สูตรที่ฉีดพ่นหรือว่าฮอร์โมนนี่ก็จำเป็นนะครับ ต้องฉีดให้เพิ่น ฮอร์โมนที่ผมใช้นะครับ ผมก็ใช้แบบเทสเองนะครับ ทดลองทดสอบมาได้ผลครับพี่น้อง ก็สูตรเดียวกับที่ผมใส่กับบักถั่วนั่นแหละครับ ก็แต่ว่าฉีดให้บักพริกนี่ ผมสิเสริมด้วยไข่นะครับ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ของผมใช้คาราบาวนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็นมจืดหนึ่งกล่องนะครับ ไข่สองหน่วยครับ ไข่สองลูก เอามาตีให้มันเข้ากันนะครับ ตีมันเข้ากัน แล้วก็ไปผสมกับน้ำ 20 ลิตร หรือว่าพี่น้องมีถัง 16 ลิตรก็ได้นะครับ เอามาฉีดพ่นให้เพิ่นนะครับ ฉีดให้บักพริก ต้องเป็นเวลายามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ บ่เกิน 9 โมงนะครับ หรือว่าก่อนแดดแรงนะครับ ก่อนแดดจัด ให้พี่น้องฉีดช่วงนี้นะครับ การดูแลแมงแมลงต่างๆ นี่ก็สำคัญนะครับ ศัตรูของพริกพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆ ก็หลักๆ เพลี้ยไฟนะครับ เฮ็ดให้ใบหงิกใบห่อหงายขึ้นนะครับ ไรขาว ไรแดง ก็จะเฮ็ดให้ใบหงิกห่อขว่ำลงครับพี่น้อง อันนี้คือสาเหตุหลักเลยครับ พวกเพลี้ยอ่อนนะครับ เพลี้ยตัวอ่อน บ่ว่าจะเป็นเพลี้ยตัวดำตัวแดงนั่นแหละครับ เพลี้ยตัวอ่อน อันนี้ก็สาเหตุหลัก เฮ็ดให้บักพริกเฮาบ่เจริญเติบโตนะครับ เฮ็ดให้ใบหงิก ใบเหลืองนะครับ ผมก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักยาสูบ เหล้าขาว น้ำส้มสายชูนะครับ ตามคลิปที่ผมลงให้พี่น้องไว้เบิ่งนะครับ เข้าไปเบิ่งได้ครับ คลิปก่อนๆ พี่น้อง แต่ถ้าหากว่าพี่น้องมันลงหลายแล้วนะครับ มันเป็นใบหงิกใบห่อ มันหลายแล้วนี่ ผมบอกพี่น้องเลยว่าน้ำหมักสมุนไพรต่างๆ เนี่ย อิหยังก็แล้วแต่ มันเอาบ่อยู่ครับ รักษาบ่หายครับพี่น้อง ในกรณีที่มันเป็นแล้วเด้นะครับ ใบมันหงิกมันงอล่ะ ใบมันเหลืองล่ะ มันก็จำเป็นต้องไปพึ่งสารเคมีแหละครับพี่น้อง ซึ่งก็มีขายหลากหลายยี่ห้ออยู่นะครับ ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ อย่างเช่น พวกอะบาเมกติน หรือพี่น้องสิเอาแบบแฮงๆ หยุดเลยทีเดียวก็เอ็กซอร์นะครับ ราคาก็แพงแหน่จักหน่อยแต่ดีครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ต้องการใช้จำพวกสารเคมีนะครับ ในกรณีที่น้ำหมักสมุนไพรต่างๆ มันเอาไม่อยู่นะครับเด้อพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็น เฮาก็ใช้น้ำหมักสมุนไพรนะครับ แต่ว่ามันต้องขยันฉีดพี่น้อง 3 มื้อ 5 มื้อฉีดให้เพิ่นนะครับ คือมันทำได้แค่ป้องกันนะครับ น้ำหมักสมุนไพรเกือบทุกชนิดนะครับพี่น้อง ถ้าว่าเป็นแฮงแล้วนี่มันเอาบ่อยู่นะครับ ก็หนีบ่พ้นสารเคมีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สำหรับโรคอย่างอื่นนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ก็โรคราหนวดแมว โรคโคนเน่ารากเน่านะครับ ผมก็ใช้จำพวกเมทาเล็กซิลนะครับ ฉีดพ่นให้เพิ่นพี่น้อง แล้วก็โรยด้วยปูนขาว โรยที่โคนนะครับ ปูนโดโลไมต์ครับพี่น้อง อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของโรครา รากเน่า โคนเน่านะครับเด้อ ให้กับบักพริกนะครับ นอกจากนี้ก็ยังไปใช้ได้ครับ พืชผักอื่นๆ นะครับ ซุมมะเขือก็ได้นะครับพี่น้อง ผลไม้ต่างๆ นะครับ พวกเงาะ พวกทุเรียน พวกสีดานี่ก็ได้นะครับ สำหรับเมทาเล็กซิลนะครับ อันนี้ก็กำจัดเชื้อรานะครับ แล้วก็ปูนโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวเนี่ยก็โรยลงดินนะครับ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของเชื้อราได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะครับ บอกบ่เคยเห็นลงบักพริกโดนแล้วว่าซั่นนะครับ ลงแต่หมากถั่ว มื้อนี้ก็เอามาลงให้เบิ่งนะครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับ พอที่สิเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนำไปใช้ในสวนของพี่น้องนะครับเด้อ นะครับ ถ้าแม่นว่าพี่น้องสงสัยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย ใช้ยา ใช้สมุนไพรนะครับ ในการกำจัดเพลี้ย กำจัดพวกแมลงต่างๆ ก็สอบถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับเด้อ มีเวลาว่างยามใด ผมก็สิมาตอบให้พี่น้องให้ทราบอย่างเร็วนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ